ไม่อยู่คนเดียว แย่
ไม่
เฮ้ย
เราอยู่ในใจนายเสมอ
มึงยังมีกูอยู่ข้างๆเสมอ
<laughs>
ที่ผมอยู่ข้างๆหัวล้านเห
เออ
หัวล้าน
รอ สอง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  ร้องตามเหรอร้องในใจเหรอ
ไข่ไว้เชี่ยมีแต่มึงไอ้สัตว์
กูรู้มึงก็ร้องในใจควาย
อืม
ไม่เล่นไป
ไม่เป็นคุยเลย
อยากลองด้วยอ่ะ
อยากร้องในใจแอบร้องในใจเขินเลย
เขิน
เฮ้ยตอนนี้ประสบปัญหาอย่างร้ายแรงอย่างหนึ่ง กูกระดกลิ้นไม่ได้
ไม่ใช่มึงคนเดียว ไม่ใช่มึงคนเดียว
<laughs>
นี่ซันยิงเราอยู่
เดี๋ยวเคยดกลิ้นเหรอ
กูชอบดูวิชาตัวเบาของน้าแดง เฮ้ยมึงลงไหนกันน่ะ
ราคาเปล่า ราคาเปล่า
บิ๊กซีบิ๊กซี
ของราคาของ
สี่พี่สี่
กูจะเปิดไอ้เหี้ย
ราคามีของฮัลโหล โดดลงในเลย
ไม่มีของเหรอ
โอ้
ดูนี่นะ
ย
โอ้ยแม่หนึ่งสอง
สองตี้สองตี้สองตี้
โอ้ยเยี่ยกี่คนวะเนี่ย หลัง เนาะ เฮ้ยข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
คอแตกคอแตก
มาดิมาได้มาได้
ชาร์จแมนน้อง
เดี๋ยว
ดาวดาว
กูเลย กูลง
เกาะกู
ไม่ชุบเหรอ
แล้วนัดนี่
เฮ้ยสันสันทำไมนั่งอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย
เจ็บแม่เอ้ยขึ้นไปเจอปืนกลอีก
สวย
ตายหมดตายหมด
เปิดตัวตายหมดแล้ว
ไอ้
ไอ้นี่เทล
มันหลุดเสียงตกใจไหมกูฟังไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เทล
เฮ้ยไม่ช่วยไม่ได้
เฮ้ยมึงเกินใจเหรอเราขอเติมก่อนก่อนแล้วกัน
Hang on, Connor. I got you.
อุ้ย
Thank you.
จิ้มแบบห่าง
ซ้าย
เฮ้ย เขาเรียกว่า King of Gulag ว่ะ
ๆรอด
เฮ้ยลงไหนอ่ะ
ไม่รู้หาที่ลงเลย
นี่ รอโหลดเอาฮะ
ตาตีแล้วกัน
โหหาโหลดเอา
อยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรอ
รออยู่กลางอากาศ
มีมอไซค์ด้วย รวมพลัง
ไม่ พลาด เฮ้ย
เฮ้ยกูยังไม่ได้จัดโหลดเอาเลยนี่หว่าตั้งแต่กลับเข้าเกมมา ช่างแม่ง
ไอ้ซีมันต้องทอน
ที่มี
โอ้ย
มันดำอย่างเงี้ย
ตกงกไปหน่อย
บาเลตมาเลย
โอ้ไม่มีที่รีกระสุนด้วยเจ็บมาก
อยากปาสโมกเล่นอ่ะ
Don't get it
โอ้มึงไม่เปล่าไปใช้ตอนจำเป็นไว้เหี้ย
เฮ้ย
แต่สโมกเนี่ย
นี่ไง เอ้า หมดแล้ว
เอา โอ้
<laughs>
โอ้ยหมานรก
โอเค
กูเอาคอปลาโกมาดีกว่า
อย่าขโมยปืนฉัน
งูเหรอไม่ถึงงูเหรอ
เลือดเย็นอะ
เลือดเย็น
คอบลากโคหน้ามึงโคบัตไม่ใช่เหรอ
โคบัตเออ
อุ้ยหลัง โอ้แม่งมาอีกตีหนึ่ง
ไอ้ซันกูเนียนละซันเป็นไงกูเนียนปะ
ไหนวะ
เฮ้ยเอาไว้เฮีย
โอ้
มาเสือกจังวะ
เออไม่เสร็จเลย
เป็นไงล่ะ
ไอ้กูอย่างเนียนเลยเฮียไม่มีใครรู้
<laughs> คิวที่ถูกมีประโยชน์ <laughs> วิ่งผ่านเลย
ไม่มีใครรู้
What the fuck
เอาที่นี่เอาที่นี่แหละ โอ้มีปืนกลไปเย็ดแม่เออ
อู้กูโดนอะไรวะ
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
โอ้สไนไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูยิงน็อกไปสองตัวแล้วขวา
ไอ้แม็กกูไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเพิ่งซัดกับคนเสร็จ
นี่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 ไม่นะ
แม็กกูหมดแล้วไอ้เฮ้ย
โอ้โหแม่งกู
แม็ก
เก็บปืนก่อนมาละ ไหนอยู่ไหน
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวมันก็คงตายตามอ่ะ ไม่ตายด้วยนะไอ้เหี้ย
ไปเราบรรทุก
เอ้ยนี่เป็นรถที่คนอินเดียไม่ชอบนะ
ทำไมอ่ะ
รถบังทุก
<laughs>
จาง
ต้องพูดว่า
โคตร โคตรจาง
รถคนอินเดียเศร้าเดี๋ยว ก็บังทุก
เออว่ะ
หน้าตีหน้าแหละ
เอาแตกตัวนึง
ไปเราไปเราไป
เอวอยู่นี่อยู่หน้า
ไอ้ทันดาวเหรอ
อ๋อเฮียอะไรมันลุมไอ้ซัน
Hello, motherfucker.
เอ้า
เฮ้ยเอ้ยแม่ง ตรงที่กูตายเลยไอ้เหี้ยมันมาตอนไหนวะ
เฮ้ยมึงเล่นจอยปะเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมเข้ามาดิ
ดอกช็อตไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
โอ้
ยิงมันไปสองนัดเลยนะเว้ย
เฮียหลังคาเฮียนี่เดือดว่ะ
finish มัน finish มัน finish มัน
ตบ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 มัน ตบดิโอ้ยจอบไม่ตบวะมึงวิ่งช้า
กูตบไม่ได้
มึงไม่วิ่งเข้ามาใส่เลยอ่ะโอ้จบแล้ว
กูใส่แล้วกูวิ่งเลย
ไอ้เวน
เออ
โอ้
แต่ก่อก็ไม่ใส่ไอ้เหี้ยซันก่อไม่มีนะ
กูไม่ม
ราชรถมาเกยีแล้ว
กูไม่มี กูใส่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่เออสัตว์ไม่มี
เออถ้ามีก็ใส่แล้วปะวะ
มาเร็ว
เหมือนมึงไอ้สัตว์ไอ้แม่มีไม่ใส่เหี้ยจ๊อบไปใส่ไม่ต้องพูดมึงอ่ะ
มาดิเฮ้ย
โว้ นึกว่าฟาด
เข้ามาเฮ้ยวงมาแล้วเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วเบล เบล เบล เบลฮัลโหล
เฮ้ย Happy Meal Happy Meal ชุดหนึ่งดิ
ฮัลโหล เบล
โอ้ยเฮียกวายแล้ว
ไม่มีทางออกไอ้สัตว์ตรงนั้นอ่ะ
เต
วิ่งวิ่ง
แก
วิ่ง
<laughs> เหลือเหี้ยอะไรอะ
จะตายไอ้สัตว์เหี้ย
ไอ้ได้ทูได้ทู
ว่าจะทำชู
จะจอดเราทำเหี้ยอะไรนะ
เหี้ยมือไปหัดขับจัดเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยกูมีกล่องเกาะไอ้น้องเอาไปเลย ตีไอ้
ไอ้แม่แล้วเกาะคือยังไม่หมดกันด้วยไอ้เหี้ยใช้เลยไอ้สัตว์
ไปเลยสัตว์ใส่วงมาแล้ว
ไม่เอารถไปเหรอ
เอารถไปดิ
แต่อันนี้นะ
รถบ้านมึงแค่นั้นเหรอไปดิไปดิไอ้เหี้ยแม่ง
หัก
<laughs> ซ้อนได้มันซ้อนได้
ด่วนเลยด่วนเลยมึงด่วนเลย ด่วนมามึงด่วนมา
<laughs> เราก็ซ้อนกันประจำปะวะ
ซ้อนได้ใครซ้อนซ้อนได้ซ้อนซ้อนได้ซ้อน
เราก็ซ้อน <laughs>
โอ้ยอย่างเดียว
กันไปประจำ
เฮ้ย RPG
<laughs> อ่านไปเลยไงสักที่
นั่นคืออะไรอ่ะ
เรามาล่ามันเหรอ
เรามาล่ามันเหรอ
เฮ้ยชนชน
คนนี้
สวย สวยจัดไว้เลย
ตายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งจะเก็บคิงเอาไอ้นี่นะ
เพื่อนไง
เอาเกิด
ความยัง
เมื่อกี้ประตูไม่ได้เปิดไม่ใช่หรอ
ตอนนี้ตาย
กูว่าแล้ว
อะไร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 
มา เฮ้ยเหี้ยไอ้ฟาแฟดไม่ลงไอ้เหี้ยฟาแฟดโดนตัวเองโคตรเหี้ยเลย
กลับแล้ว
ข้างในในลึกเลย โอ้โหเจ็บแม่เอ้ยขวาขวามือขวามือ
ตายเลยตายเลยตายเลยชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็ว
เตรียมขึ้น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 ลงมันอยู่นี้มันไม่รอด